หนังสือเสียงคนตายกลับบ้านได้ ผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บรรจบบรรลุจิ EP ที่ 10 ตอนคำบอกเล่าจากก๊อฟ วันพระในเดือนพฤศจิกายนก๊อฟมาบอกว่าได้ไปวัดเป็นเพื่อนคุณพ่อ คุณพ่อเองก็รับรู้เพราะได้กลิ่นหอมตอนนั่งสมาธิก๊อฟเล่าให้คุณพ่อฟังต่อว่า หลายคืนก่อนก้อยไปหาก๊อฟทางความฝันและพบว่าก๊อฟมีหน้าตาที่แปลกไปจากเดิมไม่ใช่หน้าตาที่เคยเห็นก๊อฟกำลังตีกลองและร้องเพลงอยู่กับเพื่อนๆพอก้อยเข้าไปเรียกก๊อฟก๊อฟก็ถูกเพื่อนล้อจนก๊อฟรู้สึกอายก็เลยเดินหนีก้อยไป ก๊อฟอธิบายต่อว่าในตอนนั้นก๊อฟแสดงความรู้สึกออกมาได้แค่นั้นแต่พอกลับมาเยี่ยมบ้านก๊อฟกลับมีความรู้สึกต่างๆได้มากมายคิดถึงบ้านเสียดายที่ต้องจากไปเร็วเหงาอยากร้องไห้อยากตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่อยากพาเที่ยวอยากทำอะไรอย่างที่คิดไว้หลายสิ่งหลายอย่าง ในภพภูมิที่ก๊อฟอยู่ผู้คนหาความเพลิดเพลินในแบบแค่ชวนกันเที่ยวเล่นดนตรีชวนกันล้อเลียนรูปร่างหน้าตาผู้หญิงผลไม้ที่นั่นลูกใหญ่มากเวลากินก็กินได้เลยไม่ต้องปอกเปลือกพอรู้สึกง่วงก็แยกกันไปพักผ่อน ก๊อฟบอกอีกว่าเวลาต้องการพบใครก็ให้นึกถึงคนนั้นแล้วจะมองเห็นบริเวณที่จะไปและไปถึงได้ในทันทีส่วนที่บ้านนี้หมายถึงบ้านของคุณพ่อและคุณแม่ก๊อฟฝากให้หญิงชายคู่หนึ่งซึ่งประจำอยู่ที่ต้นไม้คอยดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ มีหลายครั้งที่ทั้งคู่ก็พากันมาฟังเสียงสวดมนต์แล้วก็อนุโมทนา ก๊อฟมาครั้งนี้เพื่อส่งข่าวเรื่องย่าของก๊อฟด้วยว่าท่านไปเกิดใหม่แล้วตามผลบุญใหญ่ที่คุณพ่อสร้างพระและบุญหลายอย่างที่ได้อุทิศให้ท่านแต่ก๊อฟไม่ยอมบอกว่าไปเกิดที่ไหน เกี่ยวกับภพภูมิหลังความตายก๊อฟบอกว่าชั้นที่ก๊อฟอยู่ไม่ได้มีแค่6ชั้นตามชื่อที่คนเคยรู้จักเพราะในแต่ละชั้นก็มีการแบ่งชั้นแยกย่อยกันอยู่อีกต่างหากแต่บอกมากกว่านี้ไม่ได้แต่ก๊อฟก็บอกใบ้ให้รู้ว่าชั้นที่ก๊อฟอยู่นั้นขึ้นไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นชั้นที่เรียกว่าดุสิต วันที่ 28 พฤศจิกายนก๊อฟมาเยี่ยมบ้านอีกครั้งแต่ใช้เวลาไม่นานทางครอบครัวจึงได้แต่ถามถึงความเป็นอยู่ทั่วไป ก๊อฟก็บอกว่ายังเที่ยวเล่นไปเรื่อยๆตามประสาผู้ว่างงานเพราะในช่วงนี้เพื่อนๆที่เล่นดนตรีด้วยกันต่างก็มีธุระส่วนตัวจึงไม่ว่างมาเล่นดนตรีด้วยกันแล้วก๊อฟยังได้ไปเข้าฝันคุณพ่อของก้อยที่ประเทศอังกฤษด้วยใช้วิธีกำหนดจิตก็ถึงทันที ครั้งนี้มีญาติของก้อยขอให้ทำนายอนาคตหน้าที่การงานของตนเอง ก๊อฟทำท่าเคร่งขรึมไม่ยอมตอบซึ่งเป็นบุคลิกเดิมที่ก๊อฟปฏิบัติกับญาติคนนี้ตั้งแต่สมัยยังมีชีวิตอยู่ แต่มีเรื่องน่าแปลกที่ก๊อฟเน้นย้ำกับพี่เกดบ่อยๆว่าให้อนุญาตให้ลูกมาเกิดเมื่อพี่เกดบอกว่าเท่าที่รู้จักเป็นพี่น้องกันมาความคิดแบบนี้ไม่ใช่นิสัยของก๊อฟก๊อฟก็ตอบว่าที่พูดบ่อยๆเพราะรู้ว่าถ้าพี่เกดมีลูกคนนี้แล้วจะสบายต่อไปเป็นการวิเคราะห์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บรรจบบรรลุจินะครับเรื่องก้อยไปหาในความฝัน เคยกล่าวมาแล้วในบทต้นๆว่าโอปปาติกะย่อมรู้เรื่องต่างๆได้มากมายกว่าคนที่อยู่ในโลกมนุษย์ ก๊อฟก็เป็นเช่นนั้นเพราะหลายเรื่องที่เล่ามาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าโอปปาติกะหรือเทวดาอย่างก๊อฟมีความรู้เหตุการณ์ต่างๆมากกว่าคนในโลกมนุษย์อย่างเราเช่นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าในบทนี้ก๊อฟก็รู้อีกว่าก้อยไปหาทางความฝันซึ่งสอดคล้องกับหลักความจริงที่ว่าคนเราขณะที่หลับฝันกายทิพย์ของเราจะปรากฏออกมาเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆตามฝันนั้นยิ่งถ้าหากหลับลึกแล้วฝันกายทิพย์จะมีการรับรู้ชัดเจนเหมือนกายหยาบแสดงว่าขณะนั้นก้อยหลับลึกมากกายทิพย์ของเธอจึงชัดเจนและไปหาก๊อฟได้ตามที่จิตใต้สำนึกสั่งการจึงไม่น่าแปลกใจที่ก้อยไปเห็นก๊อฟที่มีรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างเดิมซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นไปตามภพภูมิที่ก๊อฟอยู่แต่น่าแปลกตรงที่ก๊อฟอายทำไมก๊อฟจึงอายเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่ก๊อฟอายเพราะในโลกที่ก๊อฟไปเกิดอยู่นั้นไม่มีก้อยอยู่ด้วยมานานไม่ใช่แค่ก๊อฟเท่านั้นแต่คนอื่นๆในภพภูมินั้นก็มีความเป็นอยู่อย่างนั้นเช่นกัน ขณะเดียวกันเพื่อนๆในโลกนี้รู้ว่าก๊อฟไม่มีคนรักและก๊อฟก็เริ่มคุ้นเคยกับชีวิตที่อยู่แบบไม่มีคนรักอยู่ด้วยดังนั้นการปรากฏตัวของก้อยแบบปัจจุบันทันด่วนจึงทำให้ก๊อฟตั้งตัวไม่ทันและเกิดความขวยอายซึ่งการขวยอายนั้นเกิดมาจากจิตใต้สำนึกของก๊อฟที่ยังรับรู้ว่าก้อยคือคนรักจะให้เข้าใจชัดก็ลองนึกถึงเมื่อตอนที่เราเป็นเด็กเราชอบใครสักคนพอมีคนมาล้อเราเริ่มรู้สึกอายที่เราอายเพราะเรารู้สึกว่าชอบเขาจริงอย่าลืมว่าก๊อฟตอนนี้คือเด็กใหม่ในโลกนั้น คำพูดของก๊อฟที่น่าสนใจคือในตอนนั้นก๊อฟแสดงความรู้สึกออกมาได้แค่นั้นแต่พอกลับมาเยี่ยมบ้านก๊อฟกลับมีความรู้สึกต่างๆได้มากมายเป็นคำพูดที่แสดงให้เห็นว่าคนเราไม่สามารถบังคับความฝันได้ก๊อฟเองในตอนนั้นก็เหมือนอยู่ในความฝันกำลังดื่มด่ำอยู่กับบรรยากาศแห่งกายทิพย์ที่ไม่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งใดซึ่งต่างจากตอนที่มาอยู่ในโลกมนุษย์มีสิ่งเกี่ยวข้องมากมาย อย่าลืมว่าสิ่งแวดล้อมอิทธิพลต่อความคิดก๊อฟเองก็ยังไม่อยู่เหนืออิทธิพลนั้นทั้งในโลกทิพย์และโลกมนุษย์ต่อมาวิเคราะห์เรื่องโลกแห่งการเสวยผลกรรมเก่า มีคำกล่าวว่าโลกหลังความตายไม่ว่าจะเป็นนรกหรือสวรรค์เป็นโลกแห่งการเสวยผลกรรมเก่าอันหมายถึงว่าตอนเป็นมนุษย์ก่อนตายทำกรรมอะไรไว้ไม่ว่าจะดีหรือชั่วย่อมจะได้รับผลของกรรมนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนยากที่จะมีอะไรมายับยั้งยกเว้นแต่ว่ามีผลของกรรมอื่นมาขัดขวางหรือตัดรอน ผู้เขียนลองคิดเปรียบเทียบเหตุการณ์ในโลกมนุษย์เช่นการวิ่งแข่งเมื่อนักกีฬาเข้าประจำลู่และเสียงปืนที่กรรมการยิงให้สัญญาณจบลงนักวิ่งทั้งหลายจะต่างคนต่างวิ่งไปตามกำลังของตัวเองจนกว่าจะถึงเส้นชัย ในโลกหลังความตายก็เป็นเช่นนั้นคนที่ตายก็เหมือนนักวิ่งพอดับจิตลงกายทิพย์ที่พ้นจากกายหยาบก็จะดำเนินไปตามแรงผลักของผลกรรมการใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานของก๊อฟกับเพื่อนๆก็กำลังเป็นไปตามแรงผลักดันของกรรมดีแต่อาจเป็นทางให้ก๊อฟประมาทได้ในคัมภีร์มีกล่าวว่าสาเหตุที่เทวดาจุติมีหลายประการเช่นการเล่นสนุกสนานเพลินจนลืมบริโภคอาหารดูจากเรื่องที่ก๊อฟเล่าแล้วก๊อฟกับเพื่อนน่าจะยังไม่สนุกสนานถึงขั้นนั้นเพราะยังกินผลไม้กันอยู่ส่วนเรื่องติดต่อด้วยการนึกถึง การนึกถึงเป็นสื่อที่ทำให้เกิดการติดต่อที่สำคัญเพราะเป็นการส่งกระแสจิตของฝ่ายหนึ่งไปเปิดใจของอีกฝ่ายหนึ่ง หากฝ่ายที่รับเปิดใจจะสามารถรับรู้ได้ทันทีและนั่นคือการติดต่อสำเร็จแล้วในเบื้องต้น แต่ในโลกของก๊อฟมีความพิเศษกว่านั้นคือเมื่ออยากพบใครก็ให้นึกถึงหน้าของคนคนนั้นแล้วบริเวณที่อยู่ของเขาจะปรากฏให้เห็นก่อนจากนั้นผู้นึกถึงก็จะไปถึงที่นั่นได้อย่างทันทีอย่างนี้เรียกว่ามโนมัยคือไปถึงได้ไวเท่าใจนึก ในกรณีที่ก๊อฟไปเยี่ยมพ่อของก้อยที่ประเทศอังกฤษก็อยู่ในลักษณะดังว่านี้ เรื่องทำนองนี้พบทั่วไปในพระไตรปิฎกเช่นในเรื่องวิมานวัตถุมีเรื่องเทวดาไปได้ไวเท่าใจนึกหรือแม้แต่พรหมหรือเทวดาอื่นๆที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ใช้วิธีน้อมนึกแล้วหายตัววับจากภพภูมิของตนมาปรากฏอีกทีในสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก๊อฟใช้คำว่านึกถึงหน้าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญผมเคยนำเรื่องนี้ไปอธิบายในการบรรยายธรรมของผมเสมอว่าการแผ่เมตตาให้คนเป็นและการอุทิศส่วนบุญให้กับคนตายนั้นทางที่ดีผู้ทำควรจะนึกถึงหน้าของเขาให้ชัดเจนแล้วตั้งจิตแผ่เมตตาหรืออุทิศส่วนบุญไปให้การนึกถึงหน้าเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงลงไปที่เป้าหมายทำให้กระแสจิตมีพลังและพุ่งตรงไปถึงบางทีกระแสจิตที่แรงมากถึงขั้นที่ทำให้ผู้ได้รับนึกถึงผู้ส่งขึ้นมาได้อย่างฉับพลันมาต่อกันที่เรื่องลุกขเทวดาที่หน้าบ้าน นึกไม่ถึงว่าคำบอกเล่าของก๊อฟได้แสดงหลักฐานสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องลุกขเทวดาตามที่ก๊อฟเล่าถึงชายหญิงคู่หนึ่งที่ประจำอยู่ที่ต้นไม้ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งก็คือบ้านเก่าของก๊อฟนั่นเอง ชายหญิงคู่ดังกล่าวหากไม่ใช่รุกขเทวดาแล้วจะเป็นใครไปได้ ก๊อฟได้พบและมีความสัมพันธ์กับเทวดาทั้งสองเป็นอย่างดีถึงขั้นฝากให้ช่วยดูแลบ้านให้ด้วยสิ่งที่น่าคิดก็คือเทวดาทั้งสองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรทำไมถึงมาอยู่เล่าแล้วทำไมก๊อฟไม่มาอยู่เสียเองคำตอบแบบกระชับก็คือทั้งหมดเป็นไปด้วยแรงกรรมที่แสดงออกมาในรูปที่ทำให้เทวดาทั้งสองมีความผูกพันกับสถานที่แห่งนั้นซึ่งอาจนานมาแล้วตั้งแต่ที่ตรงนั้นยังมีสภาพเดิมคือเป็นทุ่งนาหรือที่สวนโดยอาจจะเป็นคนเฝ้าหรือบางทีอาจจะเป็นเจ้าของที่ด้วยซ้ำไป เมื่อตายลงแรงอาลัยทำให้ตัดความผูกพันไม่ได้จึงได้มาประจำอยู่ที่ต้นไม้นั้นการมาประจำอยู่ที่ต้นไม้นั้นคงไม่ใช่ไปอยู่ตามกิ่งหรือคาคบไม้ตามที่คัมภีร์เคยกล่าวไว้ก็คือเทวดาสามารถเนรมิตที่อยู่ซึ่งเรียกว่าวิมานของตัวเองบนต้นไม้ได้หมายความว่าต้นไม้ต้นนั้นในสายตาของมนุษย์คือต้นไม้ที่มีกิ่งใบซึ่งมีสภาพที่หยาบแต่ในอีกมิติหนึ่งบนต้นไม้นั้นเป็นที่รองรับที่อยู่ของเทวดาซึ่งเป็นทิพย์และที่สำคัญที่ตรงนั้นกลายเป็นที่สัปปายะคือเหมาะที่เทวดาทั้งสองจะอยู่ได้เพราะมีการทำความดีเช่นการสวดมนต์ ซึ่งทำให้มีความสุขที่ได้ร่วมทำความดีและอนุโมทนากับคนเป็น ที่ถามว่าแล้วทำไมก๊อฟไม่มาอยู่เสียเองก็เข้าใจได้ไม่ยากหากเราลองนึกเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ในโลกมนุษย์ว่าอะไรเล่าที่ทำให้คนเราส่วนหนึ่งจึงต้องโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่อยู่ที่บ้านเกิดของตัวเอง คนในโลกนี้อาจอ้างเหตุจำเป็นหลายต่อหลายอย่างแต่สำหรับคนในโลกหลังความตายเหตุผลหลักก็คือแรงกรรมที่ออกมาในรูปที่ทำให้อยู่ด้วยไม่ได้ผมว่าดีแล้วที่ก๊อฟไม่มาอยู่เพราะความผูกพันของก๊อฟอยู่ที่บ้านไม่ใช่อยู่ที่ต้นไม้หากต้องอยู่ที่ต้นไม้ในบ้านอาจจะทำให้ทุกข์ระทมใหญ่เพราะไม่ได้เป็นอย่างที่หวังและยิ่งมาเห็นผู้คนที่เป็นที่รักทุกข์ระทมถึงตัวเองทุกวันแทนที่สภาพจิตจะดีขึ้นกลับแย่ลงไปอีกเพราะความเป็นห่วง ต่อไปเรื่องสวรรค์ไม่ได้มีแค่6ชั้น เท่าที่ศึกษาเรื่องชีวิตหลังความตายมามีการยืนยันกันหลายครั้งว่าสวรรค์ไม่ได้มีแค่6ชั้นเท่านั้นเพราะแต่ละชั้นนั้นยังมีแยกย่อยอีก ผู้เขียนเองก็เชื่อเช่นนั้นได้พบหลักฐานในคัมภีร์กล่าวถึงเทวดาประเภทต่างๆในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาอันเป็นสวรรค์ชั้นแรกเริ่มจากภูมิเทวดาหมายถึงเทวดาที่สถิตอยู่ในที่ดินสูงขึ้นมาหน่อยเป็นรุกขเทวดาหมายถึงเทวดาที่สถิตอยู่ที่ต้นไม้ ปัปพตะเทวดาหมายถึงเทวดาที่สถิตอยู่ตามภูเขา สูงไปกว่านั้นก็เป็นอากาสเทวดา หมายถึงเทวดาที่มีวิมานอยู่ในอากาศ วลาหกเทวดา หมายถึงเทวดาที่มีวิมานอยู่บนก้อนเมฆ จนกระทั่งสูงสุดไปถึงท้าวมหาราชทั้งสี่ที่ประจำอยู่ตามทิศต่างๆ ที่ยกมานี้ชี้ให้เห็นแล้วว่าขนาดจาตุมหาราชิกาชั้นเดียวยังแยกย่อยไปถึงขนาดนี้ ดังนั้นที่ก๊อฟว่ามาจึงสอดคล้องกับที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงง เลยอยากจะยกเรื่องในโลกมนุษย์ขึ้นมาให้เห็นภาพ ไม่ต้องว่าอะไรมากไปหรอก เอาเพียงแค่พูดว่าเป็นคนกรุงเทพเท่านั้นก็ชัดเจนแล้ว ในภาพรวมก็คือ คนที่อยู่ในพื้นที่ที่กำหนดว่าเป็นคนกรุงเทพ แต่เอาเข้าจริงแล้วเป็นคนกรุงเทพแบบไหนเล่า ระดับเศรษฐี ระดับชนชั้นกลางหรือระดับหาเช้ากินค่ำ ต่อไปเรื่องย่าไปเกิดแล้ว ก๊อฟโชคดีที่จากโลกนี้ไปแล้วยังมีโอกาสได้พบญาติมากมายในภพภูมิที่อยู่ แสดงให้เห็นว่าแต่ละท่านเป็นคนดี ก๊อฟได้นำข่าวของญาติมาบอกคุณพ่อคุณแม่และพี่สาว อย่างคราวนี้เป็นข่าวสำคัญคือข่าวที่ว่าย่าไปเกิดใหม่แล้วก๊อฟอ้างว่าย่าไปเกิดด้วยผลบุญที่คุณพ่อทำบุญกุศลไปให้ หลายท่านอาจสงสัยว่าผลบุญที่ญาติอุทิศไปให้มีส่วนทำให้เทวดาต้องจุติหรือเปล่า เรื่องนี้น่าพิจารณาต่อ การจุติคือการตายจาก เป็นการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก หากมองในแง่นี้ก็ต้องว่ามาจากหมดบุญแน่นอน แต่ยังมีทางเป็นไปได้หรือไม่ว่า การจุติของเทวดาอาจมาจากผลบุญเก่าอ่อนกำลัง และผลบุญที่แรงกว่าเข้ามาตัดรอน ส่งให้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่า เป็นไปได้ทีเดียว เพราะเมื่อผลบุญที่แรงกว่าให้ผล ก็จะทำให้เทวดาน้อมใจไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่า แล้วทำให้จุติจากภพภูมิที่ต่ำกว่า และไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่าได้ ย่าของก๊อฟอาจจะอยู่ในลักษณะนี้ก็ได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าก๊อฟรู้ได้อย่างไร รู้ได้เพราะเห็นนิมิตเกิด หรือเพราะมีเทวดามาบอก หรือเพราะกำหนดจิตรู้ หากเป็นเพราะสองข้อแรกก็ไม่น่าอัศจรรย์ แต่ถ้าเป็นเพราะข้อสุดท้ายอันนี้น่าอัศจรรย์ เพราะแสดงถึงว่าเทวดารู้อะไรได้มากกว่ามนุษย์มาก แต่เสียดายที่ก๊อฟไม่ยอมบอกว่าย่าไปเกิดที่ไหน ยิ่งน่าอัศจรรย์ไปอีกตรงที่ก๊อฟบอกให้พี่สาวยอมอนุญาตให้เทวดามาเกิดเป็นลูก ก็แสดงว่าเทวดามีการพูดถึงการเกิดใหม่เหมือนกัน ช่างตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกผู้เวียนว่ายตายเกิดว่าสัมภเวสี ซึ่งแปลว่าผู้แสวงหาการเกิดใหม่ เอาละครับ จบบทนี้แล้วนะครับ เท่าที่ดูในตอนนี้ก็น่าจะเหลืออีกเพียงแค่ 2 บทสุดท้ายเท่านั้น ไม่นับบทนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเมื่อวันพระในครั้งหน้า สวัสดีนะครับ